สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกัน อีกเช่นเคยนะครับเช้าวันนี้กับบรรยากาศ ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ก็เช้านี้ ตรงกับวันที่ 8 เมษายน 2565 ครับ อยู่ที่ ไร่อยู่ที่นาอยู่ที่สวน ของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พาท่านผู้ชมได้มา ชมบรรยากาศยามเช้านะครับ กับการทำสวนนะครับ บางท่านนะครับอาจจะแปลกว่าเอ๊ะทำไม <laughs> ตัดต้นกล้วยทำไมนะครับ ที่ตัดก็นะครับเพราะว่ามะพร้าวเริ่มจะโตแล้วนะครับอีกอย่างนะครับ ที่ตัด หน่อ เล็กๆนะครับเพื่อที่จะให้ กล้วยนั้นลูกกล้วยนะครับ ให้ลูกกล้วยอ้วนนะครับเพราะว่า ต้นกล้วยจะ ไม่มีไอ้หน่อที่แย่งอาหารเนาะก็ไปบำรุงที่ ลูกให้อ้วนนะครับก็สังเกตดูนะครับจาก แต่ละกอนะครับก็จะเหลือไว้เพียงต้นสองต้นนะครับ ก็จะทำการตัดทิ้งไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่า ตัดลงไปแล้วทำให้ เป็นการคลุมดินไปในตัวด้วยนะครับ นี่ นะครับ จะตัดออกเดี๋ยวเขาก็ออกมาอีกพอออกมาอีกนะครับเราก็จะเลือกต้นที่สมบูรณ์นะครับไว้ เลี้ยงหน่อนะครับเลี้ยงหน่อต่อไปว่า เอาแค่กอละต้น ก็พอเพราะว่า มะพร้าวเริ่มโตแล้วนะครับให้ เริ่มจะหมดหน้าที่ของพืชพี่เลี้ยงแล้วนะครับคือกล้วยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปด้านในนะครับพื้นที่ ของเรานะครับ ทั้งหมด7ไร่นะครับ7ไร่ก็ ซึ่งเป็น ที่นาลุ่มนะครับนาลุ่ม ก็ทำนาค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับก็ ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่ นะครับ เราก็เลย มาคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นะครับให้ ซึ่ง ให้ได้ประโยชน์มากสูงสุดนะครับ ก็มาทำการเปลี่ยนแปลงขุดนะครับ ตอนนี้ นะครับผลผลิตของกล้วยนะครับก็ได้ขายตลอดนะครับ ทั้งปีนะครับ แก่ไม่ทันด้วยซ้ำไปนะครับ นี่นะครับ ลูกที่แก่ก็ตัด ไปขายหมดแล้วนะครับเหลือที่ยังไม่แก่นะครับแก่ไม่ทัน ก็ถือว่า ดีกว่า การ ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับเพราะว่า กล้วยถ้าเราได้ปลูกไปแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องปลูก ซ้ำอีกนะครับ ไม่ต้องขุด ไม่ต้องปลูกนะครับคือหน่อเขาก็จะเกิดมาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าเราจะเลือกไว้ต้นไหน เลี้ยงต้นไหนต่อ นะครับ ข้อดีนะครับข้อดีที่เราปลูกครั้งเดียวนะครับ คือเราจะดูแลเลือกต้นที่สมบูรณ์นะครับไว้ นะครับดูอย่างพืชผักอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นบอนเช่นอะไรนะครับ ที่เราปลูกไว้ก็ได้ เอาไปต้มไปแกงทำ กับข้าวทำอาหารบริโภคได้นะครับ อย่างเช่น ปลาในร่องสวนของเราก็มีนะครับสามารถที่จะจับหรือหว่านแหตกเบ็ดอะไรไป บริโภคในครัวเรือนได้เลยทำกับข้าวทำอาหาร นะครับแปรรูปเป็น นั่นโน่นนี่ได้นะครับก็ซึ่ง เท่ากับเรามีเซเว่นอยู่ใน พื้นที่ของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้อง คิดว่าทำแล้วนะครับเมื่อไรจะคืนทุนเมื่อไรจะได้ทุนนะครับ เราใช้เวลา ระยะเวลาที่เลี้ยงเรานะครับ ได้ ตลอดนะครับถ้าเราคิดอย่างนั้นนะครับ คิดว่าเมื่อไรจะได้ทุนเมื่อไรจะคืนทุนนะครับก็ ไม่สามารถที่จะมาทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าจะคืนทุนหรืออะไรก็ต้องลงทุนอะไรที่แบบเร็วนะครับแต่ว่าถ้าทำแบบนี้นะครับระยะยาวนะครับระยะยาวหรือระยะ มั่นคง นะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับก็ ลองนึกดูลองคิดดูนะครับเพื่อที่จะเป็น แนวทางให้อีกหลายคนหลายท่านที่กำลังจะคิดตัดสินใจจะทำอย่างน้อยเราก็ได้กินใน ของใน พื้นที่ของเราและเป็นที่พักผ่อนที่อยู่ที่อาศัยอยู่ในบริเวณตรงนี้หมดเลยนะครับ นะครับ เยอะอยู่นะครับ เยอะ 7 ไร่ก็แบ่งปลูกเป็น มะพร้าวบ้างกล้วยบ้าง แล้วก็ต้นไม้ นะครับ ไม้ผลไม้ป่านะครับ ปลูกผสมผสาน แบบ หลายๆอย่างนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราได้อากาศนะครับ ได้อากาศได้ บรรยากาศที่ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ซึ่ง เข้ามาแล้วก็ ร่มรื่นดีนะครับ ร่มรื่นดี มีต้นไม้ มีผลไม้ให้เราได้ชื่นชมนะครับ แล้วก็ได้กิน นะครับ ได้ ปลาได้อะไรนะครับ ได้ตลอดทั้งปีนะครับ เริ่มจะมีผลผลิต บาง ต้นบาง ส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับ เข้าปีที่3นะครับ เข้าปีที่3แล้วนะครับ เพื่อให้ท่านได้ชมนะครับเนาะ ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่ออยาก มีความคิดนะครับ มีความคิดอยากจะทำอยากจะอยู่กับธรรมชาติก็ลองนึกดูนะครับเพื่อจะมีอากาศให้ หายใจอย่างสดชื่นนะครับ มีน้ำมีบรรยากาศ มี นก มีเสียงนก มีปลา มี อะไรต่างๆนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณสวัสดีครับ